สวัสดีค่ะแฟมจากร้านอ้อมบิ๊กไบค์นะคะ วันนี้อยู่กับลูกค้าค่ะ วันนี้มารับรถนะคะคาวาซากิ แซด เก้าร้อย คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ นี้เป็นคุณพี่ที่มารับรถในวันนี้นะคะ และก็พิเศษมากๆอีกหนึ่งเคสค่ะ คุณพี่ใช้เงินออกรถในวันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาท ปี ยี่สิบ คันนี้มาสัมภาษณ์ลูกค้ากันหน่อยเนาะว่าใช้อาชีพอะไรในการจัดไฟแนนซ์คุณพี่อยู่ที่ไหนคะ
ทำอยู่โลตัสคลองสองนะครับเป็นร้านอาหารนะครับ
อ่า
ครับผม
อายุงานมากน้อยแค่ไหนคะพี่
อายุสิบแปดปีแล้วครับผมทำมานะครับทำตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ครับผม
ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้เคยมีประวัติผ่อนสินเชื่ออะไรอยู่ไหมคะ
ไม่มีครับผม
ไม่มีประวัติผ่อนอะไรเลยรู้จักร้านอ้อมบิ๊กไบค์จากที่ไหนมาคะ
ครับผม ก็คือเดินผ่านแถวนี้คือเล่นแถวนี้บ่อยครับแต่ก่อนนะครับผมแล้วก็ขับรถผ่านไปผ่านมานะครับก็เห็นรถอ่าที่โชว์ว่าสวยดีครับผมก็เลยแวะเข้ามาดูครับ
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ จัดไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมคะคุณพี่
ไม่ไม่ยากครับผมแป๊บเดียวคุยกับอ่าไฟแนนซ์เสร็จเรียบร้อยเขาก็โอเคบอกว่ารออ่าทาง
รอรับรถได้เลย
โทรโทร confirm อีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
บอกชัดๆนิดนึงค่ะ วันนี้รับรถใช้เงินกี่บาทคะ
อ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อย
ยี่สิบ
ยี่ยี่สิบเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสี่บาท
เออยี่สิบสี่เศษจำ
ลดให้สี่บาทด้วย
อ่าใช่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 วันที่ที่จ่าย
ค่ะแนะนำคนที่กำลังดูคลิปของพี่ในวันนี้นิดนึงค่ะ
ครับผม แนะนำครับผมรถที่นี่สวยทุกคันครับผมแล้วก็จัดง่ายนะครับเป็นเป็นกันเองครับครับผม
ค่ะ อันนี้ของคุณพี่เข้ามาดูรถร้านยังไม่เปิดด้วย
ใช่ใช่ครับผม
ร้านยังไม่เปิดมาจัดไฟแนนซ์ก็ยังไม่เปิดอีก
แอบ ส่องดูข้างๆครับผมแต่ว่าก็โอเคคือใจคือเล็งมาแล้วครับแซดแปดแต่ว่าคือได้ตัวนี้ก็คือเขา
ใหม่กว่า
ใหม่กว่าเขาอยากไปอยู่กับเราประมาณนี้ครับ
แล้ว อ่าอยากไปอยู่กับเราแล้วตัวนี้มีระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะคะขับขี่ปลอดภัยยังไงวันนี้นะคะแฟมเป็นตัวแทนร้านอ้อมบิ๊กไบค์ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่มากๆที่เลือกไว้วางใจมาออกรถกับร้านอ้อมบิ๊กไบค์ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ